10 อันดับสมาร์ทโฟนยอดนิยมประจำปี 2023 มาดูกันค่ะสำหรับ 10 อันดับนะคะสมาร์ทโฟนยอดนิยมในปี 2023 แต่ต้องบอกก่อนว่าทั้ง 10 อันดับนี้นะคะ เราจัดมาจากข้อมูลหลังบ้านนะคะของเว็บไซต์siamphone นั่นเองนะว่าเอ๊ะรุ่นไหนนะที่เป็นที่นิยมมีการค้นหามีการเข้าไปอ่านเข้าไปดูเนี่ยเยอะที่สุดนะคะ เรียงมาให้ 10 อันดับนั่นเอง ซึ่งบางรุ่นนะคะที่อาจจะอยู่ในใจหลาย ๆ คนแล้วอะทำไมมันไม่ติดอันดับล่ะเนี่ย อันนี้อาจจะต้องดูกันนิดนึงว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเปิดช่วงปลายปีเนี่ยอาจจะเสียเปรียบเล็กน้อยนะ ถ้าเปิดในเดือน 2 เดือนนี้แล้วการค้นหาอาจจะยังน้อยอยู่เนี่ยก็เลยอาจจะเสียเปรียบบางรุ่นที่มาตั้งแต่ต้นปีได้บ้างนะคะ ก็เลยต้องบอกเอาไว้ก่อนนะ ถ้าเกิดรุ่นไหนไม่ติดก็อย่าเพิ่งน้อยใจกันไปนะคะ แต่ถ้าเกิดใครชอบรุ่นไหนเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์เชียร์กันเอาไว้ได้นะ ตอนหลังเนาะยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่า 10 อันดับเนี่ยจะมีอะไรบ้าง สำหรับอันดับที่ 10 นะคะ ได้แก่ Redmi Note 12 Pro 5G นั่นเองนะ ต้องบอกเลยว่าสมาร์ทโฟนเครื่องนี้นะคะ เขาอยู่ในระดับของสมาร์ทโฟนเริ่มต้นนะคะ ราคาเนี่ยจะอยู่ในช่วงหมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะ แต่ว่าได้สเปคมาน่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ โดยชิปเซตที่เขาให้มาเนี่ย ก็จะได้ถึงระดับของ MediaTek Dimensity 1080 นั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นชิปเซตที่ดีเลยนะ มีประสิทธิภาพการใช้งานได้แบบว่าโอเคเลยนะ ในส่วนของเกมเนี่ยก็จะสามารถเล่นได้ดีมากขึ้นด้วยนะคะ ถ้าเกิดเทียบกับตัวเริ่มต้นใน rate ราคาประมาณนี้ถือว่าชิปเซตเนี่ยโอเคเลย นอกจากนั้นนะคะในส่วนของหน้าจอเนี่ยได้ขนาดใหญ่นะถึงขนาด 6.67 นิ้วนะ แล้วก็ได้ panel เป็น Flow AMOLED อีกด้วยนะคะ มีช่วงสีกว้างระดับ DCI P3 นะ นอกจากนั้นเนี่ยยังรองรับ Dolby Vision นะคะ HDR 10 Plus อีกด้วยนะคะ ก็ถือว่าหน้าจอเนี่ยให้สเปคมาดีทีเดียวนะ แล้วก็ครอบทับด้วยกระจกนะคะ Corning Gorilla Glass 5 อีกด้วยค่ะ ในส่วนของกล้องบ้าง กล้องนะคะ ให้กล้องหลังมาถึง 3 ตัวด้วยกันเลยนะ กล้องหลักนะคะ ความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านนะ แล้วก็มี Ultra Wide 8 ล้าน มี macro 2 ล้านให้อีกด้วยนะ ถือว่าจัดเต็มมากๆเลยนะคะ เขานะคะก็ยังรองรับในส่วนของการชาร์จไวที่ 67 วัตต์อีกด้วย โดยรวมๆของสเปคแล้วเนี่ยก็ถือว่าโอ้ กับราคาเนี่ยเทียบว่าแบบหมายว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว ก็เลยเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจ แล้วก็มีการค้นหาเยอะเป็นอันดับที่ 10 ในเว็บไซต์ของเรานั่นเองค่ะ อันดับที่ 9 นะคะ vivo V29 5G สำหรับรุ่นนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าถูกใจสายเซลฟี่อย่างแน่นอน ถ้าเกิดใครนะคะ ชอบถ่ายรูป portrait นะ บอกเลยว่าต้องชอบมากๆหมายว่ามันเป็นรุ่นหนึ่งนะคะ ที่หมายได้รีวิวแล้วประทับใจในรูปถ่ายของเขามากเลย คือสวยงามมากจริงๆ และจุดเด่นของรุ่นนี้ที่ต้องพูดถึงเลยนะคะ ก็คือเขานะคะมีไฟนะ Aura Light นั่นเองนะคะ ไฟตัวนี้เนี่ยความพิเศษของเขาเลยจะเหมือนคล้ายๆทำงานเหมือนไฟ ring light ที่แบบมาช่วยให้ปรับแสงอุณหภูมิของภาพของเรานะ จะเป็นโทนเย็นโทนร้อนได้ สมมุติว่าเราอยู่ในห้องที่มีความแบบเป็นไฟส้มหนักมากเงี้ยเราก็จะมีไฟตัวนี้นะคะ ที่สามารถปรับไปในอุณหภูมิเย็น แล้วก็ทำให้ภาพของเราเนี่ยมันดูไม่เหลืองจนเกินไปได้นะคะ อันนี้ก็คือสวยงามทีเดียวแล้วแสงตรงนี้ก็ปรับได้แบบหลากหลายมากๆ ซึ่งเราเคยทำรีวิวแบบเต็มๆเอาไว้ให้ด้วยนะคะ สามารถกดไปดูได้เลยนะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจรุ่นนี้นะ บอกเลยว่าเหมาะมากๆกับสายที่ชอบแบบถ่ายภาพคือแบบสวยจริงๆ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยดีไซน์ของเขาก็สวยด้วยนะคะ อย่างสีเด่นๆของเขาเลยนะคะ ก็คือสี Starry Purple นะ เป็นสีม่วงที่แบบว่าทำออกมาเป็นเหลือบสวยมากนะคะ ลองคลิกไปดูกันได้เลยนะ รุ่นนี้เนี่ยถ้าเกิดใครชอบถ่ายภาพนะ คือให้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังความละเอียดสูงสุดถึง 50 ล้านเลยนะ แล้วกล้องหน้าเองเนี่ยเขาก็สามารถใช้ในโหมดของตัว Aura Light ตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ ปรับอุณหภูมิของภาพได้ด้วย ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจเลยค่ะสำหรับสายถ่ายภาพนะ ซึ่งราคาของรุ่นนี้นะคะเขาก็จะอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะคะที่ 14,999 บาทนั่นเองค่ะ ก็จะได้แรมถึง 12 กิกเลยนะ แล้วก็รอม 256 กิกนั่นเองสำหรับรุ่นเริ่มต้นค่ะ อันดับที่ 8 นะคะ OPPO Reno 10 5G นั่นเองนะคะสำหรับเครื่องนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าจะได้ในส่วนของดีไซน์เป็นแบบ 3D Dual Curve นั่นเองนะ ก็คือจะมีขอบ curve ที่ด้านข้างนะคะ แล้วก็ได้จอนะคะเป็น 3D Curve AMOLED อีกด้วยนะ ขนาด 6.7 นิ้วเลยนะคะ ก็จะได้จอโค้งไปถ้าเกิดใครชอบใช้งานแบบจอโค้งก็น่าจะถูกใจเลยสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็จุดเด่นของเขาเนี่ยก็เน้นในเรื่องของการถ่ายภาพอีกเช่นกันนะคะสำหรับรุ่นนี้นะเขาก็จะให้ในส่วนของกล้องนะคะเป็น Telephoto Portrait Camera นะคะ ซึ่งได้ความละเอียดอยู่ที่ 32 ล้านเลยนะ แล้วก็สามารถซูม optical ได้ถึง 2 เท่าด้วยนะคะ ก็เขาบอกว่าเป็นระยะที่เหมาะสมกับการถ่าย Portrait ให้สวยงามนั่นเองนะ ซึ่งภาพที่ได้เนี่ยเราก็เคยทำรีวิวเอาไว้ด้วยนะคะ สามารถไปดูได้ที่เว็บไซต์ของ siamphone นะ อันนี้กดเข้าไปดูได้เลยนะคะ ก็จะเห็นได้เลยว่าภาพที่ได้เนี่ยก็ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะ และนอกจากนั้นนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาก็จะยังได้ในส่วนของความชาร์จไวนะคะที่ 67 วัตต์ SuperVOOC อีกด้วยนะ ชาร์จเร็วมากๆเลยนะคะ ก็เลยทำให้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่ได้ขยับขึ้นมาอยู่ในระดับที่ 8 นะคะ ที่มีคนสนใจมากที่สุดในปีนี้นั่นเองค่ะ โดยราคาเปิดตัวของเขาอยู่ที่ 13,990 บาทค่ะ อันดับที่ 7 นะคะ realme C55 นั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นสมาร์ทโฟนระดับเริ่มต้นเลยนะคะ มาในราคาประหยัดนะคะ เพราะว่ารุ่นเริ่มต้นของเขาเนี่ยเปิดตัวราคาอยู่ที่ 5,999 บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนตัวแบบเริ่มต้นที่น่าสนใจทีเดียว เพราะว่าในส่วนของดีไซน์เองเนี่ยก็สวยงามเลยนะคะ อย่างที่เราเคยได้มารีวิวนะคะ มีคลิปเต็มอยู่นะ สามารถไปย้อนดูได้นะคะ จะเป็นสี Sun Shower นะ คือสวยงามเลยมีความเหลือบเล่นแสงคือดูดีเกินราคามากๆนะ แล้วรุ่นนี้เนี่ยเขาก็มีนิยามให้กับตัวเองนะคะว่า a champion of the segment นะ และที่มาของคำนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเขามี 4 ฟีเจอร์หลักๆ ที่น่าสนใจเลยนะคะ อันแรกเนี่ยเขามี mini capsule ค่ะ mini capsule คืออะไรให้คิดภาพถึงในส่วนของ Dynamic Island นะคะของฝั่ง iPhone นั่นเองนะ จะคล้ายกันแบบนั้นเลยค่ะ เป็นในส่วนของการแจ้งเตือนที่มันเด้งไปเด้งมาอยู่ข้างบนนะคะ ก็จะมีตัวนี้เพิ่มเข้ามาในราคาเท่านี้นะคะ ถือว่าค่อนข้างว้าวเลย และอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจเลยคือกล้องหลังให้ถึง 64 ล้านเลยนะคะ กล้องหลักของเขานะ ก็คือว้าวมากๆ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเดียวเลยแหละใน segment ราคาประมาณนี้นะที่จะได้กล้องขนาดนี้นะคะ และต่อมานะคะก็คือในส่วนของชาร์จไวนะคะ ก็ได้ชาร์จไวถึง 33 วัตต์อีกด้วยค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือหน่วยความจำนะก็มีรุ่นนะคะ ให้เลือกหน่วยความจำได้ใหญ่สุดถึง 256 กิกเลยนะ ด้วย 4 ฟีเจอร์หลักตรงนี้นะคะ ก็ทำให้เขานิยามตัวเองว่า a champion of the segment นั่นเองค่ะ ก็เป็นรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจเลยสำหรับราคาเริ่มต้นประมาณนี้นะ อันดับที่ 6 นะคะมาแล้วสำหรับ Samsung Galaxy A14 5G นั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยคือมีการพัฒนาจากรุ่นของ A13 5G ขึ้นมาแบบความจุเนี่ยเพิ่มขึ้นแบบเท่าตัวเลยนะคะ โดยที่รุ่นนี้เนี่ยได้ความจุอยู่ที่ 128 กิกแล้วนั่นเองนะ ก็คือถือว่าขึ้นมาเยอะเลยจากรุ่นก่อน แล้วยังสามารถเพิ่ม micro SD card ได้อีก1 TB อีกด้วยนะ นอกจากนั้นเนี่ยก็มีการปรับในเรื่องของดีไซน์นั่นเองนะคะ ดีไซน์เนี่ยจะได้แบบคล้ายกับตัวเรือธงของปีนี้ของเขาเลยนะคะสำหรับรุ่น A14 5G อันนี้นั่นเองนะคะ โดยที่กล้องนะคะ กล้องหลังให้มา 3 ตัวได้ความละเอียดหลักอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลนะ แล้วก็จากการที่เราลองถ่ายดูแล้วนะคะ เอาลองไปใช้งานดูเนี่ย ถือว่าภาพเนี่ยโอเคเลย การตัดขอบต่างๆ หรือว่า skin ผิวสีโทนต่างๆ ที่ได้ออกมาก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะ แล้วรุ่นนี้นะคะเราเคยหยิบมารีวิวกันไปแล้วด้วยนะคะ สามารถไปดูคลิปเต็มๆนะคะ ย้อนหลังกันได้เลย ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะ โดยราคาเปิดตัวของรุ่นนี้นะคะ อยู่ที่ 6,999 บาทนั่นเองค่ะ เดินทางมาครึ่งนึงแล้วนะคะ ถึงอันดับที่ 5 แล้วสำหรับ Samsung Galaxy S23 Ultra นั่นเองนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้นะคะ แพงสุดท็อปสุดตั้งแต่เราพูดมาในทุกๆอันดับเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นตัวที่ท็อปสุดในซีรีส์จริงๆ คือเรือธงแบบสุดๆไปเลย แน่นอนว่าทุกสเปคจัดเต็มแบบรอบด้านอะไรที่เป็นเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในตอนนั้นก็คือยัดมาให้หมดเลยในเครื่องนี้นะคะ และแน่นอนว่าเครื่องนี้เนี่ยจุดเด่นมากๆเลยก็คือในเรื่องของกล้องนั่นเองนะคะ ที่ถ่ายได้ความละเอียดถึง 200 ล้านนะคะ 200 ล้านพิกเซล oh my god คือมันยิ่งใหญ่มาก และแน่นอนว่าต้องได้เห็นคอนเทนต์ซูมดวงจันทร์กัน คือมันตอนออกมาตอนนั้นเนี่ยคือมันฮิตมากไอ้ซูมถ่ายดวงจันทร์กันนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครเป็นสายชอบไปดูแบบคอนเสิร์ตเนี่ยคือบัตรไกลๆก็คือสบายใจได้ว่าภาพแบบชัดแบบมันซูมแบบสุดๆกันไปเลยนะ คือแบบในเรื่องของกล้องนี่ไว้ใจได้นะคะ ใครชอบถ่ายภาพก็คือสนุกเลยอะถ่ายกันแบบสุดๆไปเลยนะ ซูมได้แบบเยี่ยมมากๆ แล้วในส่วนของหน้าจอเองก็จัดเต็มมากๆเลยนะคะ ขนาด 6.8 นิ้วนะ แล้วก็ได้ความละเอียดเนี่ยระดับ QHD Plus เลยนะคะ คือจะใส่มาเต็มๆอะชิปเซตตอนนั้นดีสุดก็คือ Snapdragon 8 Gen 2 ก็ใส่มาให้อีกเช่นกันนะคะ ซึ่งแน่นอนก็มาพร้อมกับราคาของตัวท็อปนะเนาะ เริ่มต้นของตัวท็อปอยู่ที่ 43,900 บาทนั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดท็อปสุดๆก็เกือบ 60,000 เลยนะอ๋อแล้วก็อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากๆของเขา แล้วตัวอื่นไม่มีเลยก็คือในการใช้งานร่วมกับ S Pen นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบจดต่างๆลงไปนะคะ อันนี้เนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์เลยนะ สมกับการเป็นตัวท็อปจริงๆค่ะ อันดับที่ 4 OPPO A78 5G นั่นเองนะคะ ต้องบอกเลยว่าสำหรับ OPPO A78 5G เนี่ยเขาออกมาในช่วงต้นปี 2023 เลยนะ แล้วก็เป็นรุ่นใหม่นะคะในตระกูลของ A Series นั่นเองนะคะ ซึ่งดีไซน์ที่ออกมาเนี่ยก็สวยงามเลยนะคะ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะ สีที่ได้มารีวิวในตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่าถูกใจมายเลยนะ เหลือบไปเหลือบมานะคะ ชอบมากๆเลย เป็นรุ่นที่อาจจะไม่ได้เน้นด้านใดด้านหนึ่งไปอย่างชัดเจน แต่เรียกได้ว่าตอบโจทย์ในทุกๆส่วนเนี่ยอย่างครอบคลุมนะคะ แล้วก็เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ในทุกๆรุ่นเลยนั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้าชอบถ่ายภาพก็ให้กล้องมา 50 ล้านนะ หน้าจอเนี่ยก็ให้มาแบบดีพอสมควรเลยนะคะ แต่ refresh rate อาจจะไม่ได้สูงมากนะคะ อยู่ที่ 90 เฮิร์ตซ์นั่นเอง คือเหมือนสเปคภาพรวมเนี่ยตอบโจทย์ทั้งหมดใช้ 5G ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ออกมาในช่วงต้นปีก็เลยเป็นรุ่นหนึ่งที่ได้รับความสนใจนะ โดยราคาเปิดตัวของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 8,499 บาทนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดมามองกับสเปคของตัวที่ออกไปปลายปีเนี่ยแน่นอนว่าปลายปีเขาทำมาใหม่มันก็อาจจะมีสเปคที่ดีกว่ากับราคาที่ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยออกต้นปีนะคะเขาก็อาจจะเก็บคะแนนมาได้มากกว่าเนาะคนเข้ามาดูบ่อยมากกว่าเทียบกันไปเทียบกันมาเขาก็เลยได้มาอยู่ในอันดับที่ 4 นั่นเองค่ะ อันดับ 3 OPPO Reno8 T 5G นะคะสำหรับรุ่นนี้บอกเลยว่าเด่นมากๆในเรื่องของการถ่ายภาพเขาเน้นสุดๆ เพราะว่าเขาให้กล้องนะคะ Portrait Camera นะ 108 ล้านมาเลยนะคะ ซึ่งจุดเด่นของกล้องตัวนี้เนี่ยก็คือทำให้เราเนี่ยสามารถถ่ายภาพบุคคลไกลๆมาได้นะคะ แล้วเอามา crop เนี่ยก็จะภาพจะยังไม่แตกนะคะ สามารถแบบมา crop ได้แบบไกลมากๆเลย อันนี้คือข้อดีเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครชอบถ่าย Portrait ถ่ายรูปบุคคลนะ ได้ภาพที่สวยงามอย่างแน่นอนนะ แล้วดีไซน์เนี่ยก็คือสวยงามเลยนะคะ เป็นสีเหมือนแบบรุ้งๆเหลือบๆนะ คือแบบว่าไมค์ชอบมากเลยในเรื่องของสีสันและดีไซน์ของเขานะคะ แล้วก็ราคาของรุ่นนี้นะคะอยู่ที่ 13,990 บาทนั่นเองนะคะ ราคาเปิดตัวอยู่แบบหมื่นกลางๆนะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ก็ไปดูกันได้เลยค่ะ อันดับที่ 2 นะคะ vivo V27 5G นะคะ ชื่อมันเอ๊ะ คุ้นๆไหม เหมือนแบบคล้ายๆจะเดจาวูนะคะจำอันดับที่ 9 ของเราได้ไหมคะ กับ vivo V29 5G นะคะ ซึ่งในอันดับที่ 9 เนี่ย ตัว vivo V29 เนี่ยเขาจะเปิดตัวมาทีหลังนะคะ ก็พัฒนามาจากรุ่นนี้นั่นแหละนะ แล้วเขาก็จะด้วยความที่เปิดมาทีหลังเนาะเขาก็เลยไปอยู่ในอันดับที่ 9 ส่วนตัวนี้เนี่ยเปิดมาก่อนเลยนะคะ อยู่ในช่วงต้นปี เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยได้มาอยู่ในอันดับที่ 2 นั่นเองแต่ถามว่าในเรื่องของสเปคการใช้งานอะไรต่างๆเนี่ยคล้ายกันมากๆ แค่ตัว vivo V29 เนี่ยอาจจะปรับเพิ่มในบางส่วนนะคะ ให้ดีมากขึ้นนั่นเองนะ ซึ่งขอพูดถึงจุดเด่นของ vivo V27 5G นะคะ ในส่วนของรุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีสีที่โดดเด่นมากๆเลยนะคะ เป็นสีที่เราได้มารีวิวด้วยนะ มีคลิปเต็มๆอยู่นะคะ สามารถไปย้อนดูกันได้นะ ก็คือสี Emerald Green นั่นเองนะคะ อันตัวของ V29 จะเด่นเป็นในเรื่องของสีม่วงเนาะ ส่วนอันนี้เนี่ยจะเด่นเป็นในเรื่องของสีเขียว Emerald นั่นเองนะคะ โดยที่ความโดดเด่นที่เขามีก็คือเวลาที่โดนแสงแดดฝาหลังของเขาจะเปลี่ยนสีนะคะ เป็นสีเขียวที่เข้มมากขึ้นนะคะ คือมีลูกเล่นในส่วนนี้ที่น่าสนใจมากๆเลย แล้วก็จุดเด่นของเขาแน่นอนว่ายังคงมีในส่วนของตัว Aura Light นะคะ ที่บอกว่าเป็นเหมือนไฟ ring light ที่สามารถปรับแสงได้ว่าจะเป็นโทนเย็นนะคะ หรือจะเป็นโทนอุ่นออกส้ม หรือจะเป็นโทนกลางๆ ก็ทำได้เช่นกันนะคะ กล้องเนี่ย กล้องหน้าและกล้องหลังของเขาเนี่ยให้ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล เหมือนกันเลยนะคะ ทั้งตัว V29 แล้วก็ V27 นะ และนอกจากนั้นเนี่ยในเรื่องของชิปเซ็ตมีความแตกต่างกันอยู่เพราะว่าคนละค่ายเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะถ้าเกิดใครสนใจนะคะ อาจจะไปเทียบสเปคดูนะว่าชอบตัวไหนมากกว่ากัน เพราะเขาออกในปีเดียวกันเลย แล้วก็พัฒนาแบบต่อกันมานะคะ แต่แน่นอนว่า พอ V29 ออกมาเนี่ย V27 เองก็คงจะปรับราคาให้มันถูกลงลดลงนั่นเองนะคะ ก็ลองไปเทียบดูนะว่าอยากจะได้ตัวไหนนะคะ ก็เลยทำให้เขานะคะได้มาอยู่ในอันดับที่ 2 นั่นเองนะ โดยที่ราคาเปิดตัวเท่ากันนะคะ อยู่ที่ 14,999 บาทนั่นเองค่ะ เดินทางกันมาถึงอันดับ 1 แล้วนะคะสำหรับอันดับ 1 นะได้แก่ Samsung Galaxy A54 5G เย้มาถึงอันดับ 1 กันแล้วนะคะ และแน่นอนว่าก็เป็นของ Samsung นั่นเองที่ได้ครองไปนะคะ ต้องบอกเลยว่าสำหรับ A54 5G เนี่ยเปิดในช่วงต้นปีด้วยนะคะ แล้วก็เป็นสมาร์ทโฟนที่อยู่ในช่วงราคานะคะ แบบหมื่นกลางๆนะคะ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 13,999 บาทนั่นเองนะ แล้วสเปคที่น่าสนใจนะคะ คือในเรื่องของกล้องสามารถถ่ายวิดีโอ 4K ได้เลยนะคะ ให้กล้องหลังถึง 50 ล้านนะคะ แล้วกล้องหน้าถึง 32 ล้าน เพราะฉะนั้นในเรื่องของการถ่ายภาพเนี่ยหมายถือว่าโอเคเลยนะ สวยงามเลยทีเดียว จากภาพที่เราเอาไปทดสอบถ่ายกันมาเนี่ยก็ถือว่าสวยเลยนะ และนอกจากนั้นเนี่ยในส่วนของหน้าจอหมายว่าถือว่าให้สเปคมาแบบดีเลยนะคะ ใน rate ราคาช่วงนี้ แต่ว่าอาจจะไม่ได้จอใหญ่มากนะเพราะได้ขนาด 6.4 นิ้ว แต่ว่าได้ panel เป็น Super AMOLED เลยนะคะ แล้วก็ได้ความละเอียดระดับ Full HD Plus ได้ refresh rate ถึง 120 Hz อีกด้วย ก็รู้สึกว่าด้วยแบบจอที่สวยเลยแหละ จอถือว่าให้สเปคมาดีเลยถ้าเทียบกันใน rate ราคาประมาณนี้นะคะ แล้วก็กล้องที่สวยงาม แล้วก็ความเป็นซัมซุงด้วยแหละ ก็เลยทำให้เขานะคะได้มาอยู่ในอันดับ 1 ในปีนี้นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือ 10 อันดับนะคะของปี 2023 นี้นะคะ ก็ทำให้เราได้รู้กันเลยนะคะว่าสำหรับผู้ชมของเว็บไซต์siamphone ของเราเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะคะก็คือจะชอบสมาร์ทโฟนที่อยู่ใน rate ราคาประมาณแบบว่าช่วงเริ่มต้นตั้งแต่แบบ 5,000 จนถึง 15,000 นะคะราวๆนี้เนี่ยจะติดเยอะมากๆเลย จะเป็นช่วงของราคาที่คนชอบดูกันว่าอุ้ยสเปคเป็นยังไงชอบเปรียบเทียบกันนะคะ เพราะว่าใน 10 อันดับเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงราคานี้เนี่ยเกือบหมดเลยมีแค่ 1 เครื่องเท่านั้นที่ราคาเกินจากนี้ก็คือตัวของแบบตัวท็อปเรือธงไปเลย อย่างตัวของ Samsung Galaxy S23 Ultra นั่นเองก็เป็นตัวเดียวเลยที่แบบโอ้โห ราคาดีดไปเลยแล้วติดมาได้ใน 10 อันดับนี้นะคะแล้วก็ขอย้ำกันอีกทีว่าอันนี้นะคะเป็นข้อมูลที่อ้างอิงจาก stat หลังบ้านของเว็บไซต์siamphone เท่านั้นนะ แล้วก็แน่นอนว่ามันจะมีในเรื่องของระยะเวลาใครที่ออกต้นปีก็อาจจะได้เปรียบหน่อยเพราะว่าเขามีเวลาเก็บ stat มาเนี่ยยาวนานเนาะบางเครื่องที่แบบอาจจะอยู่ในใจเราหุ้ยเครื่องนี้ดีมากเครื่องนี้เด็ดมากทำไมถึงไม่ติด10อันดับนะบางทีถ้าเขาออกปลายปีมันไม่ทันคะแนนเขาอาจจะแบบตีตื้นไม่ทันนะคะปั่นวิวกันไม่ทันนั่นเองนะอันนี้ก็ไม่ต้องเสียใจไปแต่ว่าสามารถมาคอมเมนต์กันเอาไว้ได้นะว่าอุ๊ย ตัวไหนนะคะในปีนี้ที่เรารู้สึกว่ามันคุ้มมันแบบมันปังที่สุดสำหรับเรานะคะ แบบมาคอมเมนต์กันเอาไว้ได้เผื่อว่าเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยว่าอุ๊ยสนใจอยู่นะ แต่ว่าไม่เห็นมีตัวนี้ติดมานะคะ เขาจะได้ลองไป search ดูเพิ่มเติมกันได้นะคะ มาคอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้เลยนะ แล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่าว่า ปีหน้านะคะ ปี 2024 นี้นะคะ รุ่นไหนบ้างนะที่จะแบบเด็ดนะ แล้วแบบตลาดของสมาร์ทโฟนจะออกมาเป็นยังไง จะแข่งขันกันดุเดือดขนาดไหน เดี๋ยวว่ามารอติดตามไปด้วยกันนะคะยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับพวกเราด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่กดติดตามกด subscribe ให้ด้วย กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ค่ะ ไปก่อนละ บ๊ายบาย